ผมก็ผมนะ Shorty Bluejova กับ Mirren Star Legends เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Turn-Based ที่สามารถเรียก persona มาช่วยโจมตีได้ด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งตัวละครสามารถพกไปได้สูงสุด สาม ตัว ส่วนตัวละครของเกมนี้ผมว่าออกแบบได้ดูค่อนข้างดีเลยครับ มีหลายเผ่าพันธุ์แล้วก็บางคนนี่เรียกได้ว่าติด rate เลยก็ได้นะเนี่ย ส่วน costume นี่เขาบอกเลยว่างานโคตรดีเลยทีเดียวเชียวครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของจริงเลยกันละกันครับ เริ่มที่การต่อสู้ก่อนครับอยู่ด้านขวาล่างสำหรับการจัดทีมจะแบ่งเป็น สอง ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือที่เป็นรูปภาพใหญ่ๆ อันนี้ก็คือเป็นตัวละครหลักนั่นเองนะครับผม ช่วงแรกก็จะมี สาม คนนี้แหละ เดี๋ยวต้องเล่นผ่านตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มอีก สอง คน และอีกส่วนหนึ่งคือที่อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ พวกนี้คือจะเป็นตัวละครที่ผมเรียกว่า persona นั่นแหละ สามารถออกมาช่วยต่อสู้ได้ ส่วนแพ้ทางชนะทางตามรูปนี้เลยครับ วงด้านขวานี้เป็นแสงกับมืดเนาะ วงพวกนี้ก็เป็นดินน้ำลมไฟใช่ป่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ครับที่เป็นเทพหรือว่าพวกนางฟ้า อันนี้เขาบอกว่า counter all หรือว่าชนะทางหมดเลยครับ ซึ่งผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองดูในเกม พอเริ่มต่อสู้นะครับท่านผู้ชมต้องดูก่อนว่าศัตรูพวกนี้เนี่ยมันธาตุอะไรกันบ้างนะครับ เราคลิกที่ศัตรูแล้วกดแว่นขยายก็ได้ครับ เขาจะมีบอกไงไอ้นี่ธาตุน้ำธาตุน้ำและก็ธาตุพืช ส่วนการโจมตีครับดูด้านล่างได้เลยนะครับ มีหลายปุ่มมากเลยครับ ถ้าเกิดว่า สอง ปุ่มนี้ครับที่อยู่ด้านซ้ายเป็น skill ของตัวละครหลักนะครับ ส่วนนี้คือการเก็บเกจนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราสามารถที่จะใช้ skill ของ Persona ได้ คือ Persona เนี่ยเขาจะมี สาม skill ก็จริงแต่ว่า skill ที่สองครับเขาจะมีบอกอยู่ว่า cooldown ห้า turn นะ แล้วก็ต้องใช้พลังงาน หนึ่ง แต้ม ก็อย่างที่บอกว่าต้องสะสมให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน มันจะได้มา หนึ่ง แต้ม และสะสมได้สูงที่สุดคือ สาม แต้มหรือว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับทีนี้มาดูที่หลอด เอช พี ของศัตรูจะเห็นว่าเขามี สอง หลอดใช่ป่ะ ด้านบนคือ เอช พี ด้านล่างก็คือจะเป็นเหมือนกับเกราะนั่นเองครับ เวลาที่ท่านผู้ชมจะโจมตีเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่า skill ที่เราโจมตีเน้นทำลายด้านไหนเป็นหลักครับ ถ้าเกิดว่าเราอ่านดูด้านล่างเขาจะบอกเลย ยกตัวอย่างท่านี้ครับเขาบอกว่าโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับ แล้วก็ทำความเสียหายให้เกราะ ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์และก็โจมตีแบบเลกูล่าหรือปกติเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือโจมตีเข้าเลือดนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น buff หรือว่า debuff ก็แล้วแต่ตัวละครกันไปครับซึ่งเราสามารถดูได้แบบไวๆที่หน้าจอตัวละครนะครับ ด้านซ้ายอ่ะเขาจะมีบอกเป็น tag เลยว่าตัวนี้เด่นด้านไหน เช่น บี อาร์ เค สีแดง อันนี้คือเน้นโจมตีเข้าเกราะได้เป็นอย่างดี ส่วน ที เอ็ม Boost จะทำให้เราออก action ได้เร็วขึ้นกว่าเดิม และ skill Acceleration อันนี้เอาไว้ใช้ในการลด cooldown นั่นเองครับ ซึ่งแต่ละตัวละครมันก็มีความสามารถแตกต่างกันไป ก็ต้องมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าใครทำอะไรได้บ้างและถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากจะมานั่งสนใจพวกนี้ดูด้านขวาบนครับ คูณสองก็มี auto ก็มีครับ ก็ไปพัฒนาตัวละครให้เก่งๆ แล้วค่อยมาจัดการศัตรูก็ได้ครับผม โอ้โหดูเป็นไง ถ้าเมื่อกี้โจมตีเข้าเกราะเกือบหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเกราะแตกก็จะทำให้ศัตรู stun และไม่สามารถออก action ได้หนึ่ง turn นั่นเองครับ เรียกได้ว่าดีมากๆนะ ถ้าเกิดว่าทำลายเกราะของศัตรูได้นะครับผม ส่วน skill ultimate เมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมี cutscene ให้ดูด้วยนะครับผม ซึ่งสามารถปิดได้นะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูทีหลังกันแล้วกันเนาะส่วนกราฟิกก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าดูค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวครับ แต่ว่าผมเล่นใน Emulator อ่ะบางจังหวะภาพมันจะเบลอเบลอแตกๆไปนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็ดีงามพระรามแปดแล้ว โอเค จบการต่อสู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างเร็วเพราะว่าค่าพลังผมสูงกว่าด่านเยอะเลยล่ะ และด่านไหนที่เราเคยผ่านไปแล้วครับ เราสามารถใช้คำสั่ง raid skip ได้เลยนะครับ ก็พูดง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปสู้เองครับ กดปุ๊บก็ได้รับรางวัลปั๊บ ส่วนการต่อสู้อื่นๆก็อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าให้เราดูด้านล่างเห็นไหมครับ เขาจะมีเมนูแอบอยู่ครับ ถ้าเป็นอันที่สองคือ dungeon ฟาร์มทรัพยากรต่างๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินของอัปเกรด skill เลื่อนขั้นตัวละครก็มาฟาร์มได้ที่นี่ ส่วน challenge หรือว่าระบบท้าทายนะครับ อันแรกที่จะเปิดเลยคือ Abyssal Realm กิจกรรมนี้คือต่อสู้กับบอสนั่นเองนะครับผมก็คือจะดูว่าเราทำความเสียหายใส่บอสได้มากที่สุดเท่าไหร่ แล้วก็จะไปคำนวณคะแนนและรางวัลกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับตี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับทำคะแนนไปได้ เก้าหมื่น กว่าเท่านั้นเองดูของรางวัลเองได้แค่สามอย่างอ่ะแล้วถ้าจะเอาของรางวัลสูงที่สุดต้องทำ damage ให้ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ครับส่วนแต้มกิจกรรมเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับของที่น่าสนใจก็ อืมพวกตัวกาชาปองอาวงอาวุธอะไรเงี้ยก็ลองดูกันละกัน ส่วนอีกการต่อสู้หนึ่งจะอยู่ในระบบกิลนะครับเกมนี้มีด้วยนะมันจะมีบอสกิลอยู่อ่ะให้ไปดูที่คำสั่งอีเวนต์ครับนี่ไงนี่ไงบอสมังกรครับและเลือดโคตรเยอะเลยไม่รู้ว่าลุมกันกี่วันกว่าจะตายและดูผมทำคะแนนไปได้ดิสองหมื่นกว่าๆน่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลยครับแต่แนะนำว่าให้มาสู้นะอย่างน้อยก็ได้รับรางวัลประจำวันน่ะและในนี้ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการแทงม้านั่นเองนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือพอกิจกรรมมาแล้วเนี่ยเขาจะให้เราวางเดิมพันว่าเราอยากจะวางกับคนไหนทีนี้พอถึงเวลาแข่งอะครับเราก็มานั่งลุ้นกันว่าคนที่เราเลือกไว้อะเขาจะเข้าเป็นอันดับหนึ่งหรือเปล่าถ้าใช่เราก็จะได้รับเพชรกลับมาเยอะไงถ้าไม่ใช่เราก็จะได้รับเพชรกลับมาน้อยแค่นั้นแหละครับผมและไหนๆก็เข้ามาในกิลด์แล้วอย่าลืมแวะไป donate ด้วยนะครับแต้มกิลด์แล้วก็เลเวลกิลด์จะได้สูงขึ้นเร็วขึ้นเนาะแล้วก็จะมีพวก quest ประจำวันหรือว่าประจำสัปดาห์ให้เราทำด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องช่วยๆกันทำเนาะส่วนใครที่ไม่มีเพื่อนก็มาที่แท็บ Member ได้นะครับเราสามารถ add เพื่อนที่ระบบกิลด์ได้เลยครับกดไลค์ให้เขาก็ได้อะไรก็ได้ครับส่วนคนที่จะออกจากกิลด์ให้มาที่ guild info ด้านขวาล่างนะครับแล้วก็ด้านขวาบนจะมีคำสั่งออกอยู่ส่วนระบบเพื่อนเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับที่เป็นรูปคนสามคนนั่นแหละก็ไปหา add อะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขาจอหรือว่าเพื่อนตัวจริงของเราครับก็ไป add กันให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าพอเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะมันทำอะไรกันไม่ได้นะหมายถึง พี วี พี หรืออะไรเงี้ยไม่มีเลยครับแค่ดูโปรไฟล์กับแชทกันเฉยๆเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่า add เพื่อนเนี่ยต้องใช้ ไอ ดี ของเรานะครับซึ่ง ไอ ดี เนี่ยมันไปแอบอยู่ที่ด้านซ้ายบนที่เป็นรูปของเรานั่นแหละแต่เข้าไปดูแล้วดูด้านขวาบนเห็นไหมครับเนี่ยแหละคือ ยู ไอ ดี หรือว่า ไอ ดี ของเรานั่นเองครับโอเคทีนี้เรามาเปิดกระชับปองกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้มีสามตัวก็คือตู้มือใหม่นะครับเปิดสิบใบแรกเราได้ห้าดาวแน่นอนแล้วก็จะได้อีกหนึ่งคนเมื่อเปิดครบสี่สิบใบด้วยนะครับส่วนตู้ที่สองเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้ก็หาไว้ครับเพราะว่าเอ่อชุดสวยมากครับแล้วก็เป็นธาตุแสงด้วยใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงเขาบอกว่าเป็นตู้ที่วนกลับมาใหม่นะครับผมก็ลองดูกันละกันครับชอบอันไหนก็เปิดอันนั้นส่วนตัวผมว่าผมอยากจะเปิดอันนี้นะแต่กลัวไม่มีห้าดาวจะเล่นไงเลยคิดว่ามาเปิดตู้มือใหม่ก่อนก็ได้โอเคจัดไปเปิดเลยรอบนี้เราได้แน่นอนถูกไหมครับแต่จะเป็นใครก็อีกเรื่องนึงเนาะโอ้โหเป็นไงดูแสงดิ มันจ้าซะเหลือเกินครับไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่คนนี้นะเดี๋ยวดูไปทีละคน อืม โอ้ยดูดีคนนี้ โอ้ ยบลักกัก อืมคนนี้น้องโลลิ โอ้ยยิ่งใหญ่มากคนนี้สี่ดาวครับ คนนี้ล่ะ สี่ดาวเหมือนกันแต่โลลิ คนนี้ล่ะสามดาวเฉยๆ นี่ไงครับห้าดาวจะเป็นแบบนี้ครับผม ใครเอ่ย โอ้ ไม่ใช่สเปคผมเลยครับเปลี่ยน ไอ ดี เล่นเลยได้ไหมเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะได้ห้าดาวอีกคนหนึ่งตอนสี่สิบใบเนาะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในทีตอนนั้นก็ได้ตัวยังเหลืออยู่งั้นก็จัดต่อเลยกันละกันนะครับดูซิรอบนี้จะมีสีรุ้งหรือเปล่าขอ skip เลยก็แล้วกันนะหมับเข้าให้โอ้สี่ดาวอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นครึ่งคนครึ่งงูเนาะ อือหือรอบนี้ได้สี่ดาวคนเดียวครับเป็นแม่งูเอ๋ยด้วยนะครับผมทีนี้ผมก็ไปเล่นต่ออีกหน่อยจนสามารถเก็บตั๋วได้ครบแล้วนะครับจัดไปครับผมลองดูซิว่าใบที่สี่สิบจะเป็นใครนะครับอันนี้ข้ามเลยกันแล้วกันเนาะ เฮ้ย มีสี่ดาวโผล่มาด้วยโอ้โหประมาทไม่ได้จริงๆโอ้โห คนนี้นึกว่าสี่ดาวครับอลังการขนาดนี้สามดาวได้ไงเนี่ยแล้วก็ยังได้สี่ดาวอีกคนนึงนะครับแต่ว่าคนนี้ผมได้มาก่อนอันนี้แล้วเอาละครั้งสุดท้ายของเราครับดูซิว่าจะได้ใครโอมมลึกกึกกึยมลึกกึกกึยครับผม skip เหมือนเดิมเพราะว่าห้าดาว skip ไม่ได้อยู่แล้วครับอ้าวสามดาวก็ skip ไม่ได้นี่หว่าถ้าเป็นคนใหม่อ่ะเราต้องกด skip ไปรัวๆอือหือดูสี่ดาวคนนี้ดิอลังการที่ฉากหลัง <laughs> โอ้โหคนนี้ก็อลังการครับผมสี่ดาวเหมือนกันและแล้วก็มาถึงห้าดาวของเราครับดูซิว่าจะเป็นใครครับโอ้ไม่ซ้ำแน่นอนครับเพราะว่าอยู่คนละเผ่ากันครับ ดูซิใครเอ่ย โอ้โห อลังการงานสร้างครับสเปคผมอะใช่แต่ว่าผมอยากได้คนอื่นมากกว่าและนี่คือผลประกอบการของรอบสุดท้ายครับถือว่าดูดีเลยนะถือว่าดูดีเลยแล้วพอเราเปิดตู้เมื่อกี้ไปเสร็จปั๊บตู้เมื่อกี้จะหายไปเลยนะครับก็คือเปิดได้แค่สี่สิบใบเท่านั้นแล้วก็จะมีตู้ปกติมาแทนนั่นเองครับจริงๆผมอยากได้คนนี้นะแต่ผมเพิ่งเหลือบไปเห็นว่าเรา login สองวันก็ได้คนนี้แล้วนะครับเป็นน้องมังกรขาวโคตรอลังการทีนี้ผมมีเพจเปิดตู้นี้ได้สองรอบครับมาดูแล้วกันว่าจะได้หน้าตู้หรือเปล่าครับแค่สองรอบเท่านั้นครับโอกาสได้มันน้อยมากครับอ่ะเดี๋ยวนะคนนี้เคยได้มาแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยห้าดาวมาแต่ไม่รู้ตรงตู้หรือเปล่าเฮ้ยลุ้นๆเลยเนี่ยลุ้นๆเลย สิบใบแรกของตู้นี้ครับโอ้โห
私は神あなたの命に従う。
โอ้โห เราไปเค็มตู้อื่นแต่เราได้ตู้นี้ดีใจสุดๆไปเลยครับ โอ้โหมีสี่ดาวมาอีกหนึ่งคนคนนี้ทรงอย่างเท่ และนี่ก็คือสิบใบแรกของตู้นี้ครับเรียกได้ว่าดวงดีสุดๆครับแล้วก็ได้คนคือลือมาอีกสองคนตรงนี้ สำหรับ rate กาชาปองของเกมนี้นะครับ พวก ห้า ดาวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเราจะได้ ห้า ดาวแน่นอนภายในการเปิด เจ็ดสิบ ครั้งครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมการันตีรอบแรกเนี่ย มันมีโอกาสที่เราจะได้ตัวหน้าตู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็จะหลุดเป็นตัวอื่นเนาะ และถ้าเกิดว่าเราการันตีอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเราเปิดไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบ ยังไงเราก็จะได้รับตัวละครที่อยู่หน้าตู้แน่นอน เขาเขียนบอกไว้ที่นี่ครับ นี่เลยนี่เลยเลยโซนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอ่านไม่ออกก็แปล Google Translate เอากันแล้วกันเนาะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือจำนวนครั้งที่เราเปิดหรือว่าการันตีเนี่ยมันจะเก็บไว้ในตู้ถัดไปด้วยนะครับ ที่เป็นตู้ limited เหมือนกันครับ พอเราเปิดกาชาปองตัวละครแล้วนะครับ เราไปเปิดหา relic กันต่อเลยครับ relic ก็คืออารมณ์ประมาณอาวุธประจำตัวของตัวละครนั่นแหละ ตอนนี้ก็จะมีอาวุธของน้องคนนี้ที่เราเพิ่งได้มาเนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของน้องเออใช่ใช่ใช่นี่แหละ มันจะตรงตู้กันไง ก็จะมีทั้งตู้ limited แล้วก็ตู้ rotation นะครับ แล้วก็อีกตู้หนึ่งจะเป็นตู้ปกตินั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่ดวงว่าจะได้ใครเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมมีเพชรเหลือครับ เราลองเปิดหาดูเลยกันละกันครับ ดูซิว่าจะได้หรือไม่ครับ ใช้ แปดร้อย ในการเปิดนะครับผม แอนิเมชันไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ งั้นเดี๋ยวผม skip ไปเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นพวก ห้า ดาวไม่น่าจะ skip ได้นะ อืม จริงด้วยครับ ถ้าเป็นสีทองก็คือ สี่ ดาวเท่านั้น เดี๋ยวเอาอีกสักรอบก็แล้วกันครับ รู้สึกเสียดายเพชรยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เปิดทีละ แปดร้อย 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 เปิดไปเยอะๆก็เจ็บตัวอยู่เหมือนกันนะ อือหือ เปิดไปสามรอบยังไม่ได้ สำหรับ rate กาชาปองจะเหมือนกับตู้ตัวละครเป๊ะเลยไม่มีแตกต่างกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการการันตีใช่ไหมอ่าเจ็ดสิบรอบการันตี แต่อาจจะไม่ตรงหน้าตู้นะ แต่ถ้าเกิดเราเปิด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตรงหน้าตู้แน่นอนอะไรแบบนั้น โอเค ทีนี้เราไปดูการอัปเกรดบ้างดีกว่าครับ การอัปเกรดจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือโนวาที่เป็นคนหลักนั่นเองนะครับผมสามารถอัปเกรดได้โดยการหาไอเทมที่มันคล้ายๆเพชรแบบเนี้ยก็ได้จากการตะลุย dungeon นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวไหนเป็นหลักชอบคนไหนเป็นหลักก็อัปเกรดคนนั้นไปก่อนได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดในอนาคตท่านผู้ชมมีโนวาคนอื่นๆนะครับ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนคนก็ทำได้นะ ดูด้านขวาบนตรงเนี้ยนั่นแหละมันสามารถที่จะโอนเลเวลไปให้กับคนอีกคนหนึ่งได้เลยทันทีครับ ทีนี้ดูด้านซ้ายล่างต่อจะมี accessory ด้วยนะครับผมก็คือ costume นั่นเองครับ คือเกมเนี้ยเวลาเราเปิดกาชาปองมานะครับ เราได้ตัวละครแล้วเราจะได้พวก accessory ของเขามาด้วย และ accessory ของเขาเนี่ยมีความสามารถด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องมาศึกษาให้ดีก่อนที่จะเลือกกันแล้วกันเนาะ ส่วนที่ผมเลือกส่วนใหญ่เนี่ยผมจะดูว่ามีอันไหนที่ทำให้เราลด cooldown skill ได้ไหมจะได้ใช้ skill ได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ และอีกอันที่ผมชอบเลยคือเปิดเกมมามีการบวก status ให้กับพวกเราทั้งหมดอะไรแบบนี้ชอบมาก หรือไม่ก็ไปดูพวกไอเทมที่มัน combo กันได้ครับ เช่นหมวกหมี อันนี้คือถ้าเกิดเราโดนโจมตีจะมีการสร้างเกราะทันที คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของเรานะครับ แต่ว่าจะมีผลแค่ครั้งเดียวนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ combo กันได้คือผ้าปิดตานี้เขาบอกว่าถ้าโนวามีเกราะจะได้รับ status break บวก แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เราอาจจะไปหาพวกตัวอื่นๆที่สามารถสร้างเกราะให้เราเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะและถ้าเกิดท่านผู้ชมติดตั้ง costume เสร็จแล้วนะครับ แต่ไม่ชอบเลยอ่ะ เราสามารถปิดได้นะครับ อย่างเช่นผมจะปิดหมดทุกอย่างเลย คืออยากจะดูแบบดิบๆทรงเดิมๆของน้องเขาก็น่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ปิดเปิดได้ตรงนี้เลยนะ ส่วนการอัปเกรดคนอื่นๆก็จะอยู่ที่ Aster นะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเกรดน้องคนที่เราเพิ่งได้มาหน่อยดีกว่า การอัปเกรดให้ดูด้านล่างเป็นหลักเลยครับเรียงเลยนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นการอัปเกรดเลเวลนั่นเองครับกดคำสั่ง select all แล้วก็กดอัปเกรดไปได้เลยนะครับเมนูต่อมา Awaken ครับอันนี้คือสำหรับคนที่เปิดกาชาปองซ้ำมานั่นแหละก็เอามาปลดดาวได้นะครับตัวละครจะได้เก่งขึ้น ส่วนต่อมา Ascent นะครับอันนี้ใช้ในกรณีที่ท่านผู้ชมอัปเกรดจนเลเวลสามสิบเรียบร้อยแล้วแล้วเราอยากจะอัปเกรดขึ้นมากกว่าเลเวลสามสิบนั้นเนี่ยเราต้องหาของมาใส่ให้กับเขาครับซึ่งมันมีอยู่ใน dungeon รายวันอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็กดคำสั่งตรงนี้เลยเพื่อวาร์ปไปหาเลยก็ได้ซึ่งไอเทมชิ้นนี้หาได้จาก dungeon รายวันอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมมีกล่องอ่ะเราสามารถกด use ตรงนี้เลยก็ได้ครับตัวเกมจะรู้ว่าเรามีเท่าไหร่เราก็สามารถกดใช้งานได้เลยจากตรงนี้ครับส่วนต่อมาเป็นการอัปเกรดเลเวล skill นะครับ skill ที่สามเนี่ยจะปลดล็อกหลังจากที่เรา Ascent มาแล้วหนึ่งรอบก็คือคำสั่งเมื่อกี้นั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าคนนี้เราใช้แน่นอนแล้วก็อัปเกรดไปได้เลยจะรออะไร ส่วนด้านขวาล่างสุดคือ relic ที่เราไปเปิดกาชาปองมาจำได้ไหมเออนั่นแหละถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เปิดเนี่ยมันก็ยังสามารถอัปเกรดได้อยู่ดีนะแต่ว่าผมยังเล่นไถด่านไปไม่ถึงไง dungeon นี้เลยยังไม่เปิดนะครับส่วนอันสุดท้ายที่อยู่ด้านซ้ายอันนี้คือการตีบวกดาวนั่นเองครับแต่ว่าเราต้องไปเปิดกาชาปองซ้ำมาก่อนเนาะถ้าซ้ำก็จะสามารถเพิ่มดาวเพื่อเพิ่มความสามารถต่างๆได้และถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้เล่นตัวละครนี้แล้วนะครับดูด้านบนได้นะครับมันจะมีคำสั่ง reset ด้วยนะขอคืนทรัพยากรได้ส่วนเมนูถัดมาด้านขวาบนตรงนี้จะเป็น costume นั่นเองนะครับเดี๋ยวนะน้องคนนี้มี costume คือลือแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยในร้านค้าครับปรากฏว่าชุดที่ผมอยากได้เมื่อกี้มันดันยังไม่มีขายครับไม่รู้ว่าจะมาขายเมื่อไหร่หรืออาจจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมอะไรบางอย่างละมั้งส่วนพวกของแจกฟรีเนี่ยท่านผู้ชมไปดูที่จดหมายด้านซ้ายได้เลยนะครับผมพอดีผมรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองๆเนี่ยลองคลิกเข้าไปดูนะครับรวมไปถึงด้านขวาด้วยโดยเฉพาะไอเนี่ย beginner event อันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าล็อกอินสองวันก็จะได้มังกรขาวใช่ไหมแล้วก็จะมีรางวัลแจกตามเลเวลด้วยเลเวลยี่สิบก็ได้ตัวละครอีกแล้วก็เลเวลที่ผ่านๆมาหนึ่ง ห้า สิบ สิบห้านี่ได้ตั๋วเปิดกาชาปองด้วยนะครับแล้วก็จะมีเอ่อ tutorial อันนี้ก็สำคัญเพราะว่ามันเป็นภารกิจให้เราทำอะครับคือเราต้องทำอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จปั๊บก็มารับรางวัลเสร็จปุ๊บดูด้านซ้ายมันมีรางวัลให้เราตาม milestone ด้วยก็จะมีทั้งตั๋วกาชาปองเพชรเพิร์ดเต็มไปหมดส่วน Growth Fund อันนี้สำหรับคนที่จริงจัง gaming หน่อยก็เติมหกร้อยครับได้รับของรางวัลอีกเพียบเลยครับผมและก็อันสุดท้าย Special Choice นะครับก็คือพอเราเล่นถึงเลเวลสิบเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะได้ใครนะครับเมื่อกี้ผมเปิดกาชาได้น้องคนนี้ใช่ไหมรอบนี้ผมจะต้องเลือกน้องคนนี้แล้วล่ะผมจำได้เลยว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันผมก็เลือกน้องคนนี้ครับเป็นน้องมังกรห้าดาวเอาล่ะก่อนจากลากันไปครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่านะครับผมก็ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนตัวละครที่มายืนด้านหน้าครับให้ดูด้านขวาบนมันจะมีรูปลูกศรวนกันแบบนี้สองลูกศร เมื่อเราแตะมาแล้วเขาก็จะให้เราเลือกเลยว่าเราจะเอาคนไหนมายืนนะครับ
ありがとう。
ได้ทั้งตัวละครหลักแล้วก็ตัวละครที่เราเปิดกาชาปองมาได้นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันมียืนได้
暑かったら少し席を外すかな。
สองที่นะ ไม่ว่าจะเป็นหน้า home หรือว่าหน้า battle ที่เป็นการต่อสู้นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนคนก็ดูด้านซ้าย จะมีทั้งการเซตหน้า home แล้วก็หน้า battle นั่นเองครับสำหรับหน้า home ก็คือหน้านี้นี่แหละครับ ส่วนการต่อสู้ก็คือหน้าการต่อสู้นั่นแหละครับ ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรพิสดารเนาะ โอเคทีนี้ option อีกอันหนึ่งมันจะอยู่ด้านขวาบนที่เป็นรูปฟันเฟืองครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอการตั้งค่ากราฟิกก่อนครับ อันนี้ผมเปิดสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับ แต่ว่าเล่นใน Emulator บางทีมันอาจจะมีเบลอๆบ้างเป็นบางจังหวะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันเนาะ ส่วน Battle นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ปิด skill Animation นั่นเองครับ มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ไง skill ซี วี เห็นไหมครับ อันนี้คือเปิดตลอด อันนี้คือเปิดวันละครั้ง อันนี้คือเปิดครั้งแรกในทุกๆด่าน และสุดท้ายก็คือปิดนั่นเองครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของการเปลี่ยนภาษานั่นเองครับ ก็น่าเสียดายที่ไม่มีภาษาไทยเนาะ มีแค่จีนกับอังกฤษนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากจะผูก ไอ ดี ก็คือมาที่ User Center ได้เลย แล้วก็ให้คลิกคำสั่ง Link A plus Account ท่านผู้ชมต้องกรอกอีเมลของท่านผู้ชมเข้าไปนะครับ แล้วกดปุ่ม Send ครับ เขาจะส่งรหัสมาให้ เราเอารหัสที่อยู่ในอีเมลมากรอกตรงนี้นะครับ และท่านผู้ชมก็ตั้งค่า password ที่เอาไว้ใช้ในเกมนี้หรือว่าของค่าย A plus เอาไว้นะครับ แล้วก็จดไว้ด้วยกันละกันเผื่อเกมต่อไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาสมัครอีก แค่นั้นนะครับ เมื่อเราทำทุกอย่างเรียบร้อยก็กด link account ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจนะครับ มันมีคำสั่ง delete account หรือว่าลบ account ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมลองไปลบกันดูเองนะครับ พอดี ไอ ดี นี้ผมไม่เกลือไง ก็จำเป็นจะต้องผูก ไอ ดี ไว้ครับ